ทพแห่งมหาสมุทรโอวาตาซึมิคำว่าวาตะเนี่ยแปลว่ามหาสมุทรหรือว่าทะเลส่วนคำว่าซึมิเนี่ยแปลว่าการมองเห็นหรือการพบเจอเราก็เลยจะแปลได้ว่าเทพเจ้าแห่งมหาสมุทรที่ยิ่งใหญ่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าวาตาซึมิเนี่ยเป็นเทพเจ้ามังกรแล้วก็เป็นผู้พิทักษ์น้ำใช่ไหมแล้วก็มีคนคิดว่าวาตาซึมิเนี่ยคือริวจินก็คือองค์นี้แหละเขาบอกเป็นเป็นเทพองค์เดียวกัน ซึ่งไอ้บทบาทของวาตาซึมิเนี่ยอ่ะเหมือนที่บอกว่าเป็นพอเป็นมังกรเป็นผู้พิทักษ์น้ำเงี้ยปราสาทเขาอะปราสาทวังมังกรอะเออที่อยู่ใต้ทะเลนั่นแหละเออเขาก็จะมีหน้าที่ปกครองทะเลลึกปกครองมหาสมุทรอะไรเงี้ยควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างกระแสน้ำคลื่นลมสัตว์ทะเลอะไรเงี้ยพูดง่ายๆคือรักษาความสงบของทะเลเอาไว้ดูแลพวกคนเดินเรือหรือแบบทำกิจกรรมอะไรที่มันเกี่ยวกับทะเลอะไรพวกเนี้ยคนเลยนับถือเทพองค์นี้แบบพวกชาวประมงหรือพวกเดินเรืออย่างเงี้ยก็จะบูชาวาตาซึมิเออหรือริวจินนี่แหละเออแบบขอพรให้เดินทางปลอดภัยให้ประสบความสำเร็จในการจับปลาอะไรประมาณนั้น